ท่านปิยะโสพลนามปากกาของท่าน ท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก ได้เขียนและก็แสดงความเห็นไว้ให้กับบรรดาสสคนใจบอด ซึ่งก็มีใจความว่าชาติไทยเราเนี่ยอยู่มาเป็นอิสรภาพได้ถึงวันเนี้ยเพราะเรามี3สถาบันหลักค้ำชูอยู่นั่นก็คือสถาบันชาติ พุทธศาสนาและพระมหากษัตริย์ คำว่าชาติเนี่ยหมายถึงคนและแผ่นดิน ความเป็นคนไทยยิ่งใหญ่น่าภาคภูมิใจเพียงไหน คุณรู้หรือไม่ ความเป็นอิสรภาพของชนชาติและแผ่นดินที่เราอยู่อาศัย มีมายาวนานนับเป็นพันปี ซึ่งชาติอื่นค่อนโลกต้องตกเป็นขี้ข้าเมืองขึ้นฝรั่ง แต่ชนชาติไทยแผ่นดินไทยของพวกเรายังคงอยู่ยังรักษาอิสรภาพของชนชาติเอาไว้ได้ ไม่น่าภูมิใจตรงไหน หรือไม่เคยภูมิใจในบรรพบุรุษในวัฒนธรรมประเพณีของตัวเองบ้างเลย แม้ความเป็นพุทธของแผ่นดินนี้ ก็ใช่เกิดขึ้นเพียงข้ามวัน เพียงเพราะงบประมาณที่คุณแปรยติให้ตัดออก ความเป็นพุทธมิใช่อยู่ที่ปากคุณหรือของใคร แต่อยู่ในสายเลือดของคนไทยมาแต่บรรพบุรุษ ท่านสร้างไว้ให้ลูกหลานภาคภูมิใจ ท่านก็แฮชแท็กว่าพุทธศาสนาคือศาสนาในสายเลือดไทย และก็แฮชแท็กด้วยว่าคือศาสนาประจำสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย คนไทย 95% เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา และในองค์กรพระพุทธศาสนาเองก็จะมีวัดวาอารามมีสถาปัตยกรรมโบสถ์วิหารลานเจดีย์ที่งดงาม มีหลักพระธรรมคำสอนที่ดีงาม เช่นเรื่องเมตตาภัยสันติ ซึ่งทำให้คนไทยรักสงบรักสันติ มีน้ำใจงดงามเอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อเพื่อนบ้าน มนุษย์เพื่อนบ้าน แม้วันหนึ่งจะแว้งกัดเราเหมือนชาวนากับงูเห่า เราก็ยังรักให้เกียรติต่อเพื่อนบ้าน ต่อคนต่างศาสนา ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ยังมั่นคงต่อเมตตาอภัยสันติต่อไป ซึ่งคุณจะหาได้ในแผ่นดินไหนในโลกนี้ คนไทยเรารักษารากเหง้าวัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตแห่งสันติ เคารพความแตกต่างให้เกียรติผู้มาอาศัยใจดีใจใหญ่ใจกว้าง ก็เพราะรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมพุทธรู้ไว้ด้วย แต่คนชั่วคนคิดร้ายคนตาบอดใจมืด มักมองข้ามฉวยโอกาสเอาเปรียบเหยียบย่ำความใจดีของพวกเรา แม้ในส่วนสถาบันสงฆ์เองก็มีดีมากกว่าเสีย เรามีพระดีคู่ชาติ กู้ชาติค้ำชูสถาบัน เรามีพระนักปราชญ์นักคิดนักเขียนนักพัฒนานักปฏิบัติอยู่เคียงคู่กับชาติมานาน เรามีพระใจเด็ดอยู่ในใจทหารกล้ามาทุกยุคทุกสมัย ไปดูคอทหารที่ออกรบแขวนเหรียญใครผ้ายันใคร อย่าดูแคลนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่าริดรอนน้ำใจกัน เวลาวิกฤตมีข้าศึกรุกรานบ้านเรา ชาติไทยเกิดเพลี่ยงพล้ำพระยังยอมออกมานำทัพจับศึก พาประชาชนออกรบปกป้องอธิปไตย อ่านประวัติศาสตร์ดูบ้างเรามีพระขลังอมตะอย่างหลวงปู่ทวดสมเด็จโต พระศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มากอย่างหลวงพ่อคูณหลวงพ่อสดหลวงพ่อลีหลวงพ่อปู่ฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานหลวงปู่เอี่ยม เรามีพระดีอีกมากมาย กระจายอยู่ทั่วผืนแผ่นดินไทย พระดีเหล่านี้คือพระผู้นั่งอยู่ในหัวใจของชนชาติเรามายาวนาน ท่านเกิดมาเสียสละให้เป็นหลักใจของประชาชนยิ่งกว่าข้าราชการสสสวเป็นไหนๆแม้จะมีข่าวไม่ดีเกิดขึ้นกับพระอยู่บ้าง ก็เป็นเรื่องโลกธรรม เรื่องกิเลสตัณหาที่แต่ละบุคคลพ่ายแพ้ ซึ่งเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยทุกวงการทุกแวดวง แม้วงการสสนักการเมืองเอง ก็มีให้เห็นเช่นกัน เราก็ว่ากันเฉพาะกรณีกรณีไป แก้ปัญหาเป็นเรื่องๆไป มองให้เห็นว่าพระดียังมีอยู่ พระดียังมีให้กราบไหว้บูชา เป็นหลักของสังคมยังมีอยู่มาก ต้องสนับสนุนส่งเสริมทำนุบำรุงท่านอย่าให้เสียกำลังใจ ก็เหมือนนักการเมืองแม้จะมีเลวอยู่บ้าง แต่นักการเมืองน้ำดีทำหน้าที่เป็นปากเป็นเสียงแทนราษฎรก็มีอยู่มากมิใช่ชั่วคนเดียวยุบสภา ตัดงบประมาณทิ้ง คนตาบอดหูหนวกต่อความดี มักมองไม่เห็นความดีของใคร คนหูหนวกมักไม่ได้ยินเสียงแห่งคุณงามความดีของใคร เอาแต่จ้องอ้าปากพูดหาคะแนนเสียง คิดว่าจะได้คะแนน แต่หารู้ไม่ว่า ตนเนี่ยกำลังทำร้ายตัวเองกำลังขุดรากเหง้าสังคมของตัวเอง นึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำดี มีเหตุมีผล ฉะฉานแหลมคมเหลือเกิน แต่ลืมนึกถึงภาพรวม นึกถึงต้นทุนทางสังคมที่กำลังมีผลกระทบ ไม่ชอบคนไม่กี่คน แต่ทำลายความเป็นสถาบัน ทุเรียนเน่าต้นเดียว แต่ตัดทุเรียนทั้งสวนทิ้ง คนตาบอดใจมืดมีอคติต่อสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ มักแอบซ่อนตัวอยู่ในคราบนักการเมืองบางกลุ่ม คนเขารู้ทัน เขาเชื่อว่าเมื่อทำลายพระได้ ก็ทำลายศรัทธาได้ เมื่อคนหมดศรัทธาก็หมดกำลังใจ เมื่อทำลายใจได้ ก็เชื่อว่าทำลายได้ทุกอย่าง พวกคุณเกิดมาเมื่อวานซืนเพิ่งลืมตามาดูโลก อย่าโอหังบังอาจ ฟาดฟันกับสถาบันเลย คุณนับถือศาสนาอะไร คุณเกิดแผ่นดินไหนทำไมจึงใจร้ายอย่างนี้ ขอถามหน่อยเถอะพระคุณ พระสร้างชาติมาพันปี ไม่เคยใช้งบประมาณ มีแต่วางรากฐานที่มั่นคงไว้ให้ ที่นี่คือเมืองพุทธ ที่นี่คือชาวพุทธ ภาษีที่คุณกำลังแปรญัตติให้ตัดออก ก็มาจากเงินชาวพุทธทั้งแผ่นดินไม่ใช่หรือ คิดให้ดีไตร่ตรองให้ลึกซึ้ง หมอที่ฉลาดควรวินิจฉัยคนไข้ ว่าเป็นโรคจุดไหน ก็เยียวยาจุดนั้นมิใช่ปวดฟันแล้วก็ฆ่าทิ้ง จิรัง ติฏฐตุ ภิกขุสังโฆ เตสุโหนตุสคารวา ขอพระภิกษุสงฆ์จงดำรงมั่นตลอดกาลนาน ขอสาธุชนคนดีทั้งหลาย จงมีความเคารพในพระภิกษุสงฆ์เหล่านั้นเถิด เครดิตพลตรีนเรศจิตรักษ์ปท8อดีตอนุศาสนาจารย์กองทัพบก